สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.4 ทุกๆคนนะคะคุณหนึ่งก็จะพานักเรียนมาทำแบบฝึกหัดการสร้างตารางค่าความจริงต่อกันเลยนะคะไปดูกันเลยค่ะ มี ประพจน์ทั้งหมดกี่ประพจน์คะ คำถามที่หนึ่ง
สาม
สามครับ
ค่ะ สามค่ะ
ดูยังไงลูกดูยังไง มีสามประพจน์ดูยังไง
สองหรือเปล่า
P หรือ Q แล้ว P ดูยังไงคะ หนึ่งประพจน์ P หนึ่งประพจน์ใช่ไหมอ่ะนับกันนะ P ตัวนี้หนึ่งประพจน์ Q สองประพจน์ แล้ว P ตัวนี้นับเป็นสามหรือนับเป็นหนึ่ง ฮัลโหล
หนึ่งครับ
นับเป็นหนึ่งนะเพราะว่า P ก็คือตัวเดียวกันใช่ไหมคะแสดงว่าประพจน์นี้มีกี่ประพจน์
สองครับ
มีสองประพจน์นะคะถ้ามีสองประพจน์ดังนั้นกรณีค่าความจริงที่จะเกิดขึ้นก็จะมีสองยกกำลังสองกรณีก็เท่ากับ
สี่
สี่กรณี อ่ะใครพาครูหนึ่งใส่ค่า P ดิค่าความจริงตรง P ดิ P ใส่อะไรบ้างลูก ใส่ค่าความจริงช่อง P ใส่อะไรบ้างคะ
จริงจริงแล้วก็เท็จเท็จครับ
มีสี่กรณีหารสองจะเหลือสองใช่ไหมลูกใส่
มีสองสอง
ใช่ครับ
จริงจริงเท็จ
เท็จ
เท็จเก่งมากค่ะบวกหนึ่งเข้ามาลูก บวกเข้ามาเลยบวกคะแนนเข้ามาคนที่ตอบคือผู้ใดจตุรานนท์บ่
ครับ
เก่งมากอ่ะใส่คะแนนเข้ามา แล้ว Q ล่ะคะลูก Q พิมพ์แชทเข้ามาแล้ว Q มีค่าความจริงเป็นอะไรคะ ตอบค่ะ Q
จริงเท็จสลับกัน
จริงเท็จ
เท็จ
จริงเท็จ
สลับกันครับ
เท็จ
จริงเท็จสลับกัน
จริงครับ
เก่งมากใครตอบจริงเท็จสลับกันบวกหนึ่งเข้ามาในแชทค่ะ
จริงเท็จค่ะ
ใครบอกจริงเท็จสลับกันบวกหนึ่งเข้ามาในแชทค่ะ ไม่พิมพ์เลขหนึ่งดิครูไม่รู้ได้ว่าใคร อ่ะ ครูหนึ่งถามคำถามต่อไป หนูดูที่ประพจน์เรานะลูก หาอะไรต่อ ในช่องนี้เราต้อง
หาในวงเล็บ
ถูกต้องหาในวงเล็บก่อนก็คือ Q แล้ว P
ต้มต้ม
นะคะ Q แล้ว P นะคะหนูต้องเอาอะไรขึ้นก่อนเวลาหนูดูหนูต้องเอาอะไรขึ้นก่อน
เอาคิวขึ้นก่อน
เอา Q
เอาคิวขึ้นก่อน
เอาคิวขึ้นครับ
ขึ้นก่อนเอา Q เป็นตัวหน้าคุณหนึ่งเขียนใหม่ คุณหนึ่งเขียนนอแล้วกัน เอา Q เป็นตัวหน้าแล้วเอา P เป็นตัวหลัง นะคะเอา Q เป็นตัวหน้าแล้วเอา P เป็นตัวหลัง หัวใจของถ้าแล้ว คือ
หน้าจริงหลังเท็จเป็นเท็จ
หน้าจริงเรางั้นเรามาดูหน้าจริงหน้าจริงมีตัวนี้ หน้าจริงมีตัวนี้ขอโทษขอโทษเอาไหม หน้าจริงมีตัวนี้ กับตัวนี้ ใช่ไหมคะตัวหน้านะหน้าจริงมีบรรทัดที่1กับบรรทัดที่2นะคะแล้วตัวหลังที่เป็นเท็จคือบรรทัดที่3ถูกไหมคะดังนั้น ตรงนี้จะได้เท็จตัวเดียว นะคะได้เท็จตัวเดียวที่เหลือจริงหมดเลยลูกใส่เข้าไป ทันไหม เสร็จแล้วบรรทัดนี้เสร็จแล้วคุณหนึ่งจะให้คะแนนเริ่มว่า1 2 3นี่คือเริ่มให้คะแนน นะคะ ต่อไปบรรทัดช่องสุดท้ายเป็นช่องสุดท้ายเลยไหมเราได้ในวงเล็บแล้วเห็นไหมคะเราได้ในวงเล็บแล้วเรามี P แล้วดังนั้นตอบเลยนะคะเราจะเริ่มทำเลยตรงนี้เป็น P หรือ Q แล้ว P นะคะ หนูก็ใส่หัวลงไปพอหนูใส่หัวลงไปใครบอกครูได้ว่า บรรทัดที่1ได้ค่าความจริงเป็นอะไรคะ เชื่อมด้วยหรือนะ ดู P กับดูช่องที่อ่ะลบก่อนนะลบก่อนนะ คุณหนึ่งลบก่อน
เป็นจริงครับครู
คราวนี้ ตัวหน้าของเราจะเป็นตัว P แล้วใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะตัวหลังของเราจะเป็นตัว ช่องที่3ตัวหลังของเราจะเป็นช่องที่3ถ้านักเรียนทำอยู่นักเรียนเอานิ้วจิ้มอ่ะจิ้มช่องที่1กับช่องที่3เชื่อมด้วยหรือหัวใจของหรือคือ ต้องหน้าเท็จหลังเท็จ
เท็จหลังเท็จเป็นเท็จ
จึงจะเป็นเท็จมีจริงอันนึงก็จริงเลยถูกต้องไหมลูก ไอจิ้มบรรทัดที่2เมื่อกี้ใครตอบจริงบวกคะแนนมาช่องที่2บรรทัดที่2ค่าความจริงเป็นอะไรคะ
ครับ
จริง
จริงครับ
ค่าความจริงออกมาเป็นจริง
จริงครับ
บวก1เข้ามาค่ะบรรทัดที่3ค่าความจริงออกมาเป็นอะไรคะ
เป็นเท็จครับ
เป็นเท็จ
เท็จค่ะ
หน้า
ค่ะ
เท็จครับ
เท็จหลัง
เท็จค่ะ
ตอบเท็จค่ะบรรทัดที่4ใครตอบเท็จตอบเข้ามาลูกบรรทัดที่4ค่ะหน้า
เป็นจริงค่ะ
เท็จ
จริง
หลังจริง
เป็นจริง
จริง
มีจริงตัวหนึ่ง
ค่ะ
จริง
จริง
จริงค่ะ
จริงค่ะ
เลย
จริงค่ะเป็นจริง
ค่ะ
ใครตอบจริงมาบวก1เข้ามาค่ะโอเคเสร็จแล้วลูก ข้อที่3ข้อที่4
สนุกใช่ไหม
ข้อที่5นักเรียนว่าครูหนึ่งจะใช้ข้อไหนสอบดีระหว่างข้อที่4กับข้อที่5ข้อที่4นักเรียนทุกคน ทำข้อนี้ใส่สมุดทำข้อนี้ใส่กระดาษถ่ายรูปส่งเข้ามาในแชทซูมในแชทส่วนตัวครูหนึ่ง ข้อนี้นะ กำหนดให้ PQ ทำเลยค่ะ กำหนดให้ P และ Q เป็นประพจน์จงสร้างตารางค่าความจริงของนิเสธ Q ก็ต่อเมื่อ P และ
อย่าเพิ่งยกขึ้นอย่าเพิ่งยกขึ้น
ถ้า Q แล้ว not P
เราไม่รู้ว่า
นะคะ นักเรียนทำไมครูหนึ่งนักเรียนจำนะประพจน์จะต้องขึ้นตัว P Q R S T เสมอตัว P จะต้องเป็นประพจน์แรกเสมอนะคะ นักเรียนขีดเส้นไปเลย ข้อนี้ครูหนึ่งให้พวกหนูทำ ใส่ช่องแรกให้ไหมให้ครูหนึ่งใส่ช่องแรกให้ไหม
ให้ครับ
P ช่องแรกเป็นอะไรมีทั้งหมดกี่ประพจน์
สองหรือเปล่า
มันมีสองประพจน์ถ้ามีสองประพจน์หมายความว่าเดี๋ยวขีดเส้นก่อน
สอง
ถ้ามีสองประพจน์หมายความว่าช่องแรกค่าความจริงจะต้องเป็น สอง
สองสอง
ใช่ไหมคะ ใช่ ค่าความจริงจะต้องเป็น เปลี่ยนสีนิดนึง ใส่ค่าความจริงไว้ลูกจริงจริงเท็จ เท็จ ตัว Q มีค่าความจริงเป็นอะไร ตัว Q ก็เป็นสลับกันนะคะ
จริงเท็จหลัก
จริงเท็จจริงเท็จ
จริงเท็จ จริงเท็จสลับกันพอสลับกันเสร็จสิ่งที่หนูต้องหาตัวต่อไปคือนิเสธ P หามาเลย ช่องที่3ทำค่ะลูก ต่อไปช่องที่4นิเสธ Q หาตัวนี้ตัวต่อไปนะลูกหา Q แล้ว not P ช่องที่3นะคุณหนึ่งทำให้ แล้วช่องที่2ช่องที่3ได้5ช่องแล้วนะ ต่อไปช่องที่6หนูต้องได้ตัวนี้ลูก P และ Q แล้ว not ช่องต่อไปนะลูกพอมันมีนิเสธหนูเคลียร์นิเสธก่อนนะคะมาคุณหนึ่งพาทำแล้วกันเนาะนิเสธ P ก็จะกลายเป็นเท็จหนูก็ดูช่องนี้ นิเสธ P หนูดูช่องนี้ P เป็นช่องนี้นิเสธก็ดูช่องนี้นะคะก็เป็นเท็จ จริงจริงนิเสธ Q Q หนูจะทำนิเสธ Q หนูดูช่องนี้นะคะ Q เป็นจริงนิเสธ Q ก็เป็นเท็จลูกใส่เท็จลงไป Q เป็นเท็จนิเสธ Q ก็เป็นจริงลูก ทันนะ ตรงนี้เหมือนกันเอานิ้วเราจับด้วยตรงนี้ Q เป็นจริงนิเสธ Q ก็เป็นเท็จ ก็ใส่เข้าไป Q เป็นเท็จนิเสธ Q ก็เป็นจริง โอเค นะคะพอหนูได้ตรงนี้ช่องที่5หนูดูหนูเอา Q ขึ้นก่อน Q ต้องเป็นตัวหน้า แล้วก็หนูเอา P นิเสธ P ตัวหลังใช่ไหมลูกนิเสธ P ตัวนี้ตัวหลังเห็นไหมคะหนูเอานิ้วจิ้มเลยสองอันแล้วเชื่อมด้วยท่าแล้ว เชื่อมด้วยท่าแล้ว นะคะหัวใจของท่าแล้วคือ หน้าจริงหลังเท็จ เป็นเท็จนะคะก็ใส่เลยลูกหน้าจริงหลังเท็จเป็นเท็จ นะคะ หน้า เท็จ หน้าเท็จเป็นจริงหมดแหละอันนี้เราดูตัวนี้หน้าจริงหลังจริงโอเคที่เหลือเป็นจริงหมดเลยดังนั้นก็ใส่จริงหมดเลย แต่เวลาพิจารณาก็ดูทีละตัวก็ได้ นะคะพอหนูได้ช่องนี้เสร็จปุ๊บ หนูก็ไปดูช่องที่ 6แล้วนะตอนนี้เราจะไปช่องที่6ช่องที่6ของเรานะคะห้องที่6มายังไง P คือตัวหน้าตัวนี้ นะคะแล้ว ประพจน์นี้ทั้งประพจน์นะประพจน์ย่อยนี้คือตัวหลัง ก็คือข้างหลังตรงนี้ เห็นไหมลูกหนูเอาช่องที่1กับช่องที่5นะเอานิ้วจิ้มช่องที่1กับช่องที่5เชื่อมด้วยอะไรเชื่อมด้วยและ นะคะเชื่อมด้วยและก็ดูหน้าจริงหลังเท็จเป็น เท็จตอบเท็จนะคะ ต่อไปช่องที่บรรทัดที่2หน้าจริงและจริงเป็นจริงใส่จริงนะคะ ต่อไปช่องที่3หน้าเท็จ หลังจริงเป็นเท็จ ต่อไปหน้าเท็จหลังจริงเชื่อมด้วยและเป็นเท็จ
เฮ้ยตั้งใจฟังดิไม่ใช่นั่งเลยลอย
นะคะ
ก็ให้ร้องเพลงแบบ
พอหนูได้เสร็จแล้วเราได้4ช่องแล้วนะคะ เราก็ไปช่องที่5ไปช่องสุดท้ายเลยช่องสุดท้ายคือผลลัพธ์ลูกช่องสุดท้ายคือผลลัพธ์แล้ว คือนิเสธ Q นิเสธ Q ตรงนี้หนูก็ต้องมาดูช่องนี้ช่องที่4นิเสธ Q คือตัวนี้หนูต้องเอาตัวนี้เป็นตัวหน้า นะคะ แล้วตัวหลังคือวงเล็บใหญ่นี้ วงเล็บใหญ่นี้ก็คือช่องที่6ของเราคือตัวหลัง เวลาเราเปรียบเทียบเราก็เปรียบเทียบช่องที่4กับช่องที่6ลูก ดูนะช่องที่4ช่องนี้ กับช่องที่6แล้วเปรียบเทียบทีละบรรทัดเชื่อมด้วยอะไรเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ นะคะก็ต่อเมื่อก็ดู หน้าเท็จเท็จก็ต่อเมื่อเท็จนะคะเท็จก็ต่อเมื่อเท็จก็เป็นจริงลูก นะคะ ต่อไป บรรทัดที่สอง จริงก็ต่อเมื่อจริง ก็เป็นจริงเหมือนกันเพราะว่าหัวใจของก็ต่อเมื่อคือเหมือนกันจริงต่างกันเท็จนะคะพออันที่สามบรรทัดที่สามนะลูก บรรทัดที่สามหน้า เท็จหลังเท็จ
เป็นจริงครับ
เหมือนกัน เป็นจริงครับเก่งมากต่อไปอันสุดท้ายบรรทัดสุดท้ายหน้าจริงก็ต่อเมื่อเท็จเป็น
เท็จครับ
เป็นเท็จค่ะ
เท็จค่ะข้อนี้ก็ตอบตรงกันไหมคนที่ทำเสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะค่าความจริง ยากไหมล่ะก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะข้อที่สี่